นี่บัว แว่นส่องทางไกล
เฮ้ย
นี่เครื่องเป่าลูกดอกแบบดูด
ตกลงมึงจะดูดหรือมึงจะเป่า
ถ้าดูดเนี่ยลูกดอกมันจะออก แต่ถ้ามึงเป่าเนี่ยลูกดอกมันจะพุ่งเข้าปากมึงทันที ส่งไส้มันจะเป่า
อีบัวหยุดเถอะน้ากูเป็นปลาปากกระเป้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาพาไปแล้ว ส่งกูขึ้นไป
เฮ้ย มึงเอาจริงเหรอ
จริงดิ